พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดค่ะผู้เสียหายนะคะจากดิไอคอนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกได้เดินทางเข้าไปแจ้งความแล้วนะคะ 59 รายด้วยกัน ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 19 ล้านบาทค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้ระบุว่าผู้เสียหายคดีดิไอคอนกรุ๊ปยอดล่าสุดนะคะมีผู้เสียหายทั้งหมดอยู่ที่ 59 ราย ความเสียหายนะคะขณะนี้เนี่ยเกินไปแล้ว 19 ล้านบาท อันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะพลตำรวจตรีนิคมเครือนพรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้กล่าวถึงคดีของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ผู้บังคับการตำรวจนะคะหรือว่าผบ.ตร.
ค่ะ
นะคะได้มีการสั่งการไปเลยทุกสถานีนะคะให้ตำรวจภูธรทุกภาคส่วนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษฐานฉ้อโกงแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์หรือว่าความผิดอื่นๆเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาก็เลยเปิดศูนย์อำนวยการนะคะที่จะให้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการรับแจ้งความร้องทุกข์คดีดิไอคอนกรุ๊ปซึ่งก็กระจายไปยังสถานีตำรวจภูธรทั้ง 18 สถานีในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกับอีกหนึ่งภูธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะล่าสุดมีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสอบปากคำตอนนี้ผู้เสียหาย 59 ราย มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 19.2 ล้านบาทเพราะมีการเร่งส่งสำนวนนะคะไปยังสอบสวนกลางเพื่อดำเนินการไปตามกฎหมายผู้เสียหายบางรายเนี่ยน่าเห็นใจมากๆเพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม โอ
เป็นผู้เสียหายในคดีดิไอคอนกรุ๊ปนะคะก็โทรเข้ามายังศูนย์รับแจ้งทางพี่ตำรวจนะคะของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็เลยได้มีการจัดพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำกันถึงบ้านของผู้เสียหายเลยค่ะ
้ โอ้
สำหรับระยะเวลานะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ยังคงเปิดศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ไปได้ตลอดเวลาจนกว่าคดีจะเสร็จสิ้นพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีตัวเลขด้วยระหว่างวันที่ 11 ถึง
ใช่ค่ะ
22 ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือ 59 รายค่ะ
ยอดผู้เสียหาย 59 รายมาค่ะดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ ที่สภ.แรกค่ะสภ.เมืองพิษณุโลกนะคะ มีผู้เสียหายเนี่ย 48 รายสภ.ที่ 2 นั่นก็คือสภ.บางกระทุ่มค่ะ 2 รายสภ.ที่ 3 สภ.วังทอง 3 รายนะคะสภ.ที่ 4 ค่ะสภ.บางระกำ 1 รายสภ.ชุมแสงสงคราม 2 รายสภ.ไซย้อย 1 รายสภ.ชาติการ 1 รายสภ.บ้านแยง 1 ราย มูลค่าความเสียหายรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 19.2 ล้านบาทเลยค่ะ ทางด้านของผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะคะ เปิดเผยว่าเคสกรณีดังกล่าวค่ะ มีผู้เสียหายนะคะ ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบสภ.เมืองเนี่ยมากที่สุด โดยพบมูลค่าความเสียหายบางรายสูงกว่า 500,000 ราย และยังมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะว่ายังมีผู้เสียหายเป็นกลุ่มนักธุรกิจชื่อดัง อาทิโรงพยาบาลเอกชน บริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียง และเขาลงทุนไปค่อนข้างสูง แต่ไม่กล้ามาแจ้งความนะคะ
ค่ะ
หวั่นว่าจะส่งผลกระทบกับธุรกิจและก็ชื่อเสียงของตนเอง นอกจากนี้ค่ะ บางรายนะคะก็ไม่แจ้งความแต่ใช้วิธีไกล่เกลี่ย 1 ใน 18 ผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ กระทั่งได้รับเงินปันส่วนนะคะ บางคืนกลับคืนมาบ้างแล้วค่ะแต่